สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ พอดีมีเพื่อนถามมานะครับ เกี่ยวกับ zoom ว่าอยากบางทีสัมภาษณ์กันแล้วเนี่ยอยากจะเอา ไปออกไลฟ์ Facebook ตอนสัมภาษณ์ด้วยนะครับ เป็นสัมภาษณ์ผ่าน zoom เราจะไลฟ์ Facebook ก็ไลฟ์ด้วย OBS นะครับจะเป็นโปรแกรมฟรีที่ผมเคยสอนไป จริงๆตัวโปรแกรม Zoom เนี่ยมันก็ไลฟ์ได้นะครับ แต่มันต้องเป็นเวอร์ชัน Pro เนื่องจากผมก็ไม่ได้ใช้เวอร์ชัน Pro นะครับ จริงทุกวันที่โหลด Zoom มาเล่นก็ยังไม่ เคยไป meeting กับใครเลยนะครับแต่เขาถามมาว่าเขามีปัญหาว่าก็คือมันภาพไม่ออกทำยังไงนะครับ อันแรกนะครับ ต้องจำไว้ก็คือตัวกล้องเนี่ยมันไม่สามารถ run พร้อมกัน2โปรแกรมได้นะครับ เวลาจะใช้อย่างเงี้ยคุณต้องเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิด OBS ถ้าคุณ connect กล้องไว้แล้ว คุณไปเปิด OBS แล้วเปิด Zoom ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เจอกล้องนะครับงั้นต้องเปิด Zoom ก่อนแล้วค่อยเปิด OBS นะครับ จะเปิด Zoom เสร็จนะครับ อันนี้ผมก็มาเข้ามาเหมือนว่าวิดีโอนะครับแต่ไม่ได้ meeting จริงนะครับ เราก็มาที่ OBS นะครับ ในตัว OBS นะครับ เราก็ เลือกตรง scene ครับบวกเข้ามา เพิ่ม scene เข้ามานะครับ ยกไปนี่ก่อนนะครับปั๊บ ครับเพิ่ม scene เข้ามาก่อนนะครับไม่ได้ตั้งชื่ออะไรนะครับ แล้วก็กดบวก เข้ามานะครับ ให้เลือกที่ Windows Capture นะครับ จะดีที่สุดนะครับ ถ้าเครื่องใครไม่มีอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาว่าอีกทีนะครับ ส่วนใหญ่มันต้องอยู่ที่ ตัว Windows ที่ใช้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ผมเป็น Windows 10 ตัวนี้จะดีสุดครับ Windows Capture แล้วก็กดโอเคนะครับปั๊บ มันจะขึ้นมานะครับ Zoom Meeting แต่แม่ภาพยังไม่มีนะครับ ปัญหาก็คือภาพไม่มีทำยังไงนะครับ ก็คือเลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Windows Graphic Control Win 10 นะครับ โอเคเห็นไหมครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวมาแล้วนะครับ ใช่มันจะเต็มจอแล้วก็เลือก Transform นะครับ แล้วก็ Fit Screen แค่นี้ครับ เราก็จะได้ตัว Zoom นะครับออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็สามารถ Start Streaming ได้นะครับ ตัวการ Start Streaming ก็เคยทำสอนไปแล้วนะครับ เราจะ Streaming จะไลฟ์ Facebook หรือ YouTube กันแล้วแต่เรานะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็นะครับ ก็ตอบปัญหานะครับ2อย่างนะครับ keyword ก็ง่ายๆก็คือเปิด Zoom ก่อนที่จะเปิด OBS นะครับ อันแรก อันที่2ก็คือ ตัวนี้นะครับ Capture Method ให้เลือกเป็น Windows Graphics นะครับ สำหรับตัว Win 10 ที่ผมใช้ก็ใช้งานได้ครับสำหรับท่านอื่นนะครับ ถ้ามีปัญหาก็มีอีก trick หนึ่งก็คือเลือกที่เป็น Display นะครับ Display Capture แต่ Display เนี่ยมันก็จะเหมือนกับเอาทั้งหน้าจอมาโหลดเลยนะครับ ก็คือถ้าใช้อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย นะครับผมเลือกอันใหม่ให้ดูนะครับ อีกอันนึง อันนี้ผมจะเอาเป็น Display นะครับ ผมก็เลือกมาปุ๊บเป็น Display Capture โอเคไปนะครับป๊าบหนึ่งครับ คราวนี้ผมก็ต้อง ขยาย zoom นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะออกไปที่ OBS หมดเลยนะครับ แต่มันก็จะ control ลำบากนิดนึงนะครับ ไม่ลำบากนิดนึงครับจริงๆต้องเรียกลำบากเยอะเลย แต่ไออันนี้เป็นกรณีที่คุณต้องการใช้แบบเป็น เขาเรียกนะเป็นเคสที่มัน Windows Capture ใช้ไม่ได้จริงๆครับ ก็มาใช้วิธีนี้ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับผม